หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยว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 นับสิบจะอ้วกนะ
จิ้นเยอะๆอะ
พี่หันมองอะไร
สคริปต์ยังไม่จะยากเลยต้องพูดอะไรกันมา
หรือว่าซัดเลย
ไม่พูดนะซัดเลย
ตามนั้นพร้อมไหม อันนี้ลูกใครอ่ะ
น้องเดี๋ยวขอถ่ายรายการนิดนึงนะครับ
เอาเหงื่อแตกหมดแล้ว
สวัสดีครับได้เวลาของฟินแลนด์ดินแดนแฟนฟินแล้ว
จริงๆแล้วไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าบอมอ่ะพาลูกมาด้วยวันนี้ก็เปิดตัวลูกลูกสาวของบอมเลยก็แล้วกัน
เออ เอ้ย
และนี่คือรายการฟินแลนด์ดินแดนแฟนฟินค่ะ วันนี้ยังไงวันนี้ยังไง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ว้าว
มาเล่นกับเราที่นี่ฮาร์เบอร์แลนด์นะฮะรับรองว่าได้สนุกกันแบบ
อ่า เวลามาเที่ยวที่นี่นะคะเราต้องมีความสุขแน่นอนพี่ก็ขอนับหนึ่งให้ถึงสิบก่อนจะได้สนุกเอามันแหม แขกรับเชิญวันนี้
ทำไม
เป็นนักแสดงนำ
ของ
จากซีรีส์เรื่อง
นับสิบจะจูบนั่นเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับไปถึงสิบไม่จูบจ้ะ
อยู่ทางนี้แล้วนะครับเราไปเจอกันดีกว่าเก้าแล้วก็อัพนั่นเองนะครับผมมา
เหมือน
สวัสดี
เหมือนล็อกไว้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมเก้านพเก้านะครับ
สั้นๆอย่างนี้เลยจ้ะ
ก็เอาก็
สวัสดีครับผมอาภูมิพัฒน์ครับ
ตอนนี้ก็มีซีรีส์อยู่เนาะนั่นก็คือนับสิบจะจูบซึ่ง on air แล้วไปสามตอน
นับเลยไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยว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 นับสิบ จะอ้วกนะ
ก็ใครยังไม่ได้ชมเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยจะได้ไปติดตามชม
ก็สำหรับผมเล่นเป็นตัวละครชื่อจีนนะครับผมก็ปกติจีนเนี่ยเป็นนักเขียนนิยายแนวแฟนตาซีสยองขวัญแต่ว่าด้วยความกดดันทางแบบจากบออเองจากสำนักพิมพ์เองจากอะไรอย่างเงี้ยเลยต้องหันมาเขียนนิยายวายพอได้เขียนนิยายวายปุ๊บ
อิน
ดังขึ้นมาก็เลยถูกนำมาทำเป็นซีรีส์ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เจอกับนับสิบ
นับสิบนี้ก็จะเป็นคนที่แบบว่าดูนิ่งๆแบบลุคเจ้าชายอะไรเงี้ยภายใต้ความเงียบความดูนิ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเจ้าเล่ห์แฝงอยู่คือเขาเป็นคนทำอะไรจะมีแผนการอยู่ในหัวตลอดเวลา
character มันตรงแหละเจ้าเล่ห์วางแผน
เดี๋ยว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 
จริงๆทั้งคู่มีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วแหละ
ครับ
แต่การมาเจอกันครั้งแรกในซีรีส์มันต้องมีความแบบจิ้นเยอะๆ
พี่หันมองอะไร
สคริปต์ยังไม่จะยากเลย
ตอนแรกมันก็เกรงๆเนาะแบบมันไม่รู้จะพูดอะไรใส่กันแต่พอได้เริ่มคุยกันพอคุยกันแล้วก็แบบมันก็ชิลนี่หว่าก้าวเป็นคนจริงใจมากคือคือเวลาเราคุยอะไรกับเขาอะมันจะมันรู้สึกสบายใจ เราเรามันก็เลยทำให้แบบมันคุยกันง่าย
ในการเตรียมตัวที่จะต้องมาแสดงซีรีส์แนวนี้อย่างเงี้ย
คุยกันมะหรือไม่จำเป็นต้องคุย
ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยคุยกันเรื่องงานนะ ถ้าแบบพอหลังๆมาแล้ว
ไม่ได้เล่นนานก็เหมือนเพื่อนเลยอ่ะเหมือนเพื่อนคนนึงอ่ะก็คือก็คือ
เหมือนเพื่อนเลย เราก็จะแชร์กัน
ต่อให้เออต่อให้เราจะเพิ่งเจอกันก็ตามแต่ว่าเราคุยกันได้เหมือนเพื่อนคนหนึ่ง
แต่ต่อให้สนิทกันยังไงอะ
ครับ
นึกออกตัวบทมันจะมีความใกล้ชิดที่ใกล้ชิดแบบ
อ่าอ่า
ถึงตอนนั้นนะต้องพูดแหละต้องพูดมาก่อนจะเข้าฉากนี้แล้วอะต้องพูดอะไรกันมา
หรือว่าซัดเลย
ไม่พูดนะซัด
โอ้ยเฮ้ยฉันก็ซัด
พูดซัด
เลย
เลย
เลยคือมันก็มีวิธีของแต่ละนักแสดงแต่ละคนอยู่แล้วมันก็แบบให้กำลังใจกันแบบเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบมาว่ะเอาหน่อยว่ะอะไร
อืม ใช่ ส่วนใหญ่ก็จบซีนเราก็จะแบบว่าจับมือกอดกัน
ซีนไหนที่ชอบที่สุดพี่
ครับ มีซีนไหนที่ชอบที่สุดเก้า
พี่ก้าวพี่ก้าว
คือคือมันจะมีซีนหนึ่งที่ที่
ครับ
อ่า
โอเคทั้งผมทั้งก้าวชอบทั้งคู่แล้วคิดว่ามันคิดว่ามันซีนที่สนุกมากเล่นเล่นออกมาแล้วสนุกมากแต่ว่ายังพูดไม่ได้จริง
ยังพูดไม่
อ๋
ๆยังพูดไม่ได้
ได้จริง
อ
จริง
ซีนที่ยากพูดได้มาเล่าได้มามันอยู่ในหนึ่งสองสามอ่ะซีน
ได้ได้ได้ผมว่า
ๆได้
ที่ยาก
ผมว่าน่าจะเป็นซีน love scene แรกเลยเนาะที่แบบว่าดูมีปัญหาเพราะว่าวันนั้นอะ
เออ
blocking มันเยอะมากมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นคุณจีนเนี่ยจะลุกคืนนับสิบแล้วก็แบบว่าเขาผลักผมลงเตียงวันนั้นแล้วก็ขาผมมันเด้งขึ้นตอนที่เขาจะวิ่งชาร์จ
ลองเทค เออจะผลัก พอเด้งปุ๊บอ่ะผมก็เลยโดนเข่าใต้คางไปทีนึง
โอ้ my god
โอ้ย
แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
ทั้งรู้สึกผิดทั้งรู้สึกสะใจด้วยคุณยังฟังผมไม่จบ
แล้วมึนมึนมึนต้องมึนก่อนเนาะ
โอเคฟังคุณก่อนฟังคุณก่อน
อะผมว่า รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกสะใจด้วย
แต่ตอนหลังก็จบด้วยดีเนาะ
เออ จบ
จบ
พักแป๊บหนึ่ง
ได้ดีจบได้ดีจบได้ดี
ด้วยดีฮะอาจจะแบบอีกวัน
นับนับถึงสิบมานับถึงสิบนะวันนั้น
อาจจะเกินสิบสิบเทคก็ถึง
จะสิบซีแหละใช่
คุณก้าวคุณยังชอบธรรมชาติอยู่ไหมคะคุณยังไปป่าป่าเขาลำเนาไพร
ยังชอบอยู่ฮะยังชอบอยู่
ฉันเคยไปถ่ายงานกันนะไปปลูกต้นไม้ด้วยกัน
เขาลำเนาครับ
หรอ
มีความสุขมาก
ถ้าเป็นแบบว่ากิจกรรมส่วนตัวก็จะไปแบบว่าเดินป่าเดินเขาอะไรดูธรรมชาติอะไรเงี้ย
แล้วเรากิจกรรมเราอะครับคุณครับ
เรารู้ว่าเขาชอบทำอะไรบ้างเขาชอบเรียนแล้วเขาชอบไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เพราะเขาเพราะเราดูอัพเพอร์เจอร์
ทำไมเธอรู้อะ อ๋อคนนี้
เออ
ส่วนใหญ่จะทำเรื่องเรื่องราวอะไร
ส่วนใหญ่เป็นไลฟ์สไตล์ครับผม
เร็วๆนี้เห็นว่าแบบเรียนปริญญาเอก
สวัสดีครับคุณครู
ยังครับ
เก่งมาก
จริงเหรอเรียนปริญญาเอก
เพิ่ง
ด็อกเตอร์ด็
เลยเหรอ
เริ่มเพิ่งเริ่มเองครับผม
อกเตอร์
ทุกวันนี้ก็คือต้องถ่ายละครด้วยเรียนด้วย
เรียนด้วยถ่ายคลิปด้วย
รายการต่างๆอีกมีคลิปของตัวเองแล้วทำไมถึงยังแบบเนาะหน้าเขาใสไหม
เนาะ ทำไมหน้าใสแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรบอกเรา
เออ
เออ
หน่อยเออ
อย่างแรกเลยนะคือกินน้ำเยอะๆ
อ่า
เอาน้ำมาจ้าแม่เอาน้ำมาจ้าเอาน้ำมาจ้า
กินน้ำเยอะๆแต่ที่สองคือนอน นอนให้พอ
นอน
นอนให้พอ
อืม
แต่ว่า
นอนไม่พอ
นอนให้พอนอนให้พอนอนให้พอสิวเนี่ยบางทีมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
นอนให้พอนอนให้ ใช
ปะกินน้ำเยอะเท่าไหร่นอนพอเท่าไหร่ตื่นมาก็อาจจะมีสิวได้
่ เป็นไปได้
อืม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วย
แล้วทำไมยังหน้าใสอยู่ขนาดนี้ล่ะคะ
เรามีตัวช่วยครับผม
ยังไงคะ
คือ
น้องมิมิทั้งสามคนขอเชิญมิซึมิครับ
ยังไง มิ
มิซึม
ผมขอบคุณครับ
เอิ อ
ก็ได้มิซึมิช่วยไว้สีฟ้าก่อนละกันนะครับสีฟ้า
อ่าสีฟ้าครับคุณผู้ชม
เปปไทด์ครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องสิวอักเสบ
อ่ะ
ขึ้นมาแดงๆกำลังเจ็บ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 
ปึ๊บก็ทาเลย
ทาได้เลย
ก็จะลดการอักเสบ
อืม
ใช่ลดการอักเสบได้เลยครับผมสีเขียวครับผมนี่
ได้อ่า สีเขียวอ่ะเขียวยังไงครับ
บีสาม
อ่ายังไงครับ
ช่วยลดรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิว
สีดำคืออะไร
สีดำมันสุดท้ายครับผมเป็นโคลนครับผมโคลนพอกอันนี้สามารถพอกข้ามคืนได้
โคลน
อ๋อเหรอ
เหรอฮะ
นี่ดูดูยังอัพเพอร์เจอร์
อ่าได้ดูแล้ว
อ่า โซดา
ผู้จัดการผมตอนแรกแกล้งผมนอนอยู่เอามาทาเต็มหน้าเลยผมก็ตื่นตอนแรกโกรธก่อนโกรธมากเลยแบบเอ้ย พอล้างปุ๊บเฮ้ย
มันดีขึ้น
เฮ้ยมันมันดีขึ้นจริงนะมันดีขึ้นจริงๆเลยนะ
แล้วเราจะซื้อได้ที่
ใช่
เซเว่นอีเลฟเว่นครับผมในราคา สี่สิบเก้า บาท
สี่สิบเก้า บาท
ครับผมไม่ก่อนก่อนมาผมยังทาตัวนี้อยู่เลยเพราะว่านี่ตอนแรกกำลังสิวกำลังจะขึ้นเลย
หรอหรอหรอต้องทาแล้วสิวขึ้นต้องทาใช่ไหมครับคุณผู้ชม
เอ้ย
อ้าวนี่เขามีสิวนิดหน่อยทาให้เพื่อนหน่อยเราต้องใช้ไหนทาครับคุณอ่ะมาดูสิ
เราต้องใช้สีฟ้าทา
เฮ้ยเขาจะทาให้กัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาก็มีนะเป็นปะ
มีสิว
นี่นี่นี่ตรงหนวดตรงหนวด
ไหน
ตรงแถวหนวดอ่ะ
ตรงนี่ตรงนี้ตรงนี้
แล้ว
หรือส่องกระจกแล้ว
เฮ้ยมันมีรอยมันมีรอยแดง
มีรอยแดงตัวนี้เลยครับผม
เขียวพรุ่งนี้ต้องเจอแฟนน่าอยากใส
พอก่อนนอน
พ่อไปได้เลยไม่แต่เดี๋ยววันนี้เรามีของดีๆมาจากจากมิซึมิมาฝากทุกๆคนอย่างแน่นอนต้องรอติดตามรายการจนจบ
ดูยาวๆเรามีของที่ระลึกจากมิซึมิมาฝากด้วย
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เรามาเล่นเกมกันหน่อยละกันเกมแรกเนี่ยไหนๆมาพร้อมกับซีรีส์ที่มีชื่อว่านับสิบจะจูบนะฮะแต่เมื่อสักครู่นี้มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างมิซึมิใช่ไหม
ดังนั้น
เราก็เลยมาที่เกมที่มีชื่อว่านับสิบจะมิซึมิ
เออเมื่อไหร่เจอคำว่าสิบเราจะพูดว่า
มิซึมิ
เก้า
มิซึมิ
มิซึมิเอ็ด
มิซึมิสอง
อย่างนี้
ซึ่งถ้าใครพูดว่าสิบก็จะตกรอบไปก่อน
อะไรลูก คนที่ชนะจะได้สิบคะแนน
อ๋อเหรอ
ใช่และส่วนที่แพ้จะได้ห้าคะแนนแต่ว่าเราสองคนน่ะต้องให้เลือกว่าจะอยู่ทีมใครเอาตามที่นั่งก็ได้
อ่ะโอเค
เอามาง่ายสุด
กติกาคือห้ามพูดคำว่าสิบ
ห้ามพูดคำว่าสิบ
เมื่อไหร่เจอคำว่าสิบให้พูดว่า
มิซึมิ
มิซึมินะครับ
โอเคได้
และเราสามารถนับได้ตั้งสามเลขก็ได้นะแบบหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ถ้าพร้อมการแข่งขันแล้วเราเริ่มที่หนึ่ง สอง
สาม สี่
ห้า หก เจ็ด
แปด เก้ามิซึมิ
มิซึมิเอ็ด
มิซึมิสอง
มิซึมิสามมิซึมิสี่
มิซึมิห้ามิซึมิหกมิซึมิเจ็ด
มิซึมิแปดมิซึมิเก้า
มิสยี่สิบมิซึมิผมออกเลยเหรอไม่ผมแก้ตัวหน่อย
ไม่มีแก้ตัวค่ะเชิญไปด้านนู้นเลยค่ะ
เราจะอยู่รอดปลอดภัยต่อให้สองรุมหนึ่งก็ตาม
เธอต้องมาอยู่
ย้ายย้ายพี่บอม
หนึ่ง สอง สาม
สี่
ห้า หก เจ็ด
แปด เก้า
มิซึมิมิซึมิเอ็ด
มิซึมิสอง
มิซึมิสาม
มิซึมิสี่มิซึมิห้ามิซึมิหก
มิซึมิเจ็ด
มิซึมิแปดมิซึมิเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่
ยี่มิซึมิ
อิทูเล
แล้ว
พอเป็นยี่มิซึมิแล้วพูดยากนะ
ก๊อฟกับอัพนะครับได้ไปสิบคะแนนครับส่วนน้องก้าวกับบอมนะครับแพ้นะครับก็ได้คะแนนน้อยแค่นั้นเองเกมต่อไปคือเราจะไปหาลูกบอลซึ่งลูกบอลเนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์ของมิซึมิใครหาได้เยอะกว่านับตามจำนวนบอลเลยเนอะหนึ่งลูกหนึ่งคะแนน
หรือหนึ่งลูกได้สองคะแนนดิ
นี่
สองคะแนน
เห็นป่ะรู้ยังรู้ยัง
และนี่คือมุมบ้านบอลนะครับที่เราจะมาร่วมสนุกกันนี่ก็คือลูกบอลที่มีมิซึมิอยู่จะเป็นแบบนี้
ทั้งคู่จะต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สไลด์ตัวลงมาแล้วหลังจากนั้นจะต้องเก็บลูกบอลที่มีมิซึมิลงไปในตะกร้านี้ให้ได้เยอะที่สุด
ตามนั้นพร้อมไหมอันนี้ลูกใครอ่ะ
น้องเดี๋ยวขอถ่ายรายการนิดนึงนะครับ
มีเวลาให้หมดสอง
นาที
ทีมไหนเก็บลูกบอลได้เยอะที่สุดนะครับก็คูณสองเข้าไปแล้วคะแนนไปบวกกับรอบที่แล้วนะเราเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่
คุณไปก่อนเลย
ไม่คุณอ่ะ
เอาพี่ไปออกตัวแทนเขาทำไมเนี่ย
อ๋อเหรอ
สามสองหนึ่งค่ะ
เอาไป
เราเล่นหลัง
ไปที่อื่นเร็วๆเราจะโกงจริงเหรอเราจะโกงมาเราจะโกงมาเออเห็นหน้ามาได้เลยมาได้เลย
โอ้ย
ไม่กล้าลง
หมดเวลายังเฮ้ยเขาพี่เขาแกล้งเราเนอะเมื่อกี้มันมันมีเยอะกว่านี้ครบแล้วครบแล้วนี่นี่นี่มีอีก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 อยู่นู่นอยู่นู่นไหนวะนี่มันยังเห็นอีกอยู่เลยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไปโยนอย่างนั้นเขาก็รู้ว่ามันลูกไหน
ครบแล้วแหละครบแล้วแหละ
ยี่สิบวิสุดท้าย
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ว่าเราต้องหายครบ
เอาจริงๆนะครั้งแรกที่เห็นไอ้ก้าวจริงจังขนาดนี้
จริงเหรอ
ถ่ายซีรีส์ยังไม่จริงจังขนาดนี้ หนึ่งสองสามสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกลูกเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
รอบนี้เป็นรอบของเราพี่อัพยี่สิบสองลูกคือชนะ
แค่ยี่สิบสองลูก
ใช่ระหว่างที่ฉันไปแข่งอ่ะซ้อมบทลงโทษไว้เลยนะไป
สามสองหนึ่งค่ะ
โอเคพี่เอาก่อนพี่เอาก่อนเลยพี่เอาก่อนเลย
ฉันไม่ยุ่งแล้วตะกร้าอยู่ไหน
ลงมาช่วยพี่ก๊อฟหาดิ
เอาเหงื่อแตกหมดแล้ว
หลบหลบลงมาที่บ้านให้อภัยแล้ว
ไอ้เอาไม่เลย
คุณ
หนึ่งสองแพ้แล้วล่ะ เอิม
ยี่สิบวิสุดท้าย
ยี่สิบวิสุดท้ายแล้วยังไม่ลงมาเลยอ่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด สองหนึ่ง
ทีมแพทย์ครับ
เก็บแล้วเก็บแล้วหนึ่งลูก
ให้น้องเถอะ
ให้ให้มา
ให้น้องเถอะ
ลูกเดียวลูกเดียวหนึ่ง
หนึ่ง
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสองจริงด้วย ไม่มาดูคะแนนก่อนมาดูคะแนนกันก่อนและผลคะแนนก็คือ บอมเก้าห้าสิบเจ็ดกอล์ฟอัพห้าสิบหก
ยี่สิบสองลูกคือชนะคือชนะ
ก่อนที่เราจะไปถึงการลงโทษใดๆต้องให้น้องทั้งสองคนฝากในส่วนของซีรีส์ด้วย
ฝากผลงาน
ฝากซีรีส์ซะหน่อยนะ
เออ
ก็มาแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบนะครับ Lovely Writer นะครับ on air ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีนะฮะ
สามารถดูในช่องทางนะครับสามกดสามสิบสามนะครับแล้วก็ช่อง วี ที วี นะครับที่ญี่ปุ่นสามารถดูได้ทาง ยู เน็ก นะครับ
ครับผมบอกเลยว่ามันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนขอบคุณมากผมใกล้ผมใกล้เป็นลม
ใจเย็นแต่เดี๋ยวต้องโดนลงโทษแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับรายการเราก็จะมีของรางวัลมามอบให้เหมือนเดิมเราจะให้กระเป๋าผ้าพร้อมลายเซ็นของก้าวแล้วก็อัพนะครับแล้วนอกจากนั้นเรายังมีหมอนน้อง
น้องมิมิครับผม
มอบไปด้วย
มาก
ซึ่งหมอนน้องมิมิของก้าวก็ได้เช็ดเหงื่อก้าวมาแล้วด้วย
แล้วเราก็จะมีของรางวัลพิเศษจากมิซึมิอีกเพียบเลยนะครับมีนี่ด้วยนะฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือโคลน
โคลนพอกสิวครับผม
แจกสิบรางวัล
อันนี้แจกสิบรางวัลนะครับ
ส่วนกติกาจะเป็นยังไงไปติดตามได้เลยครับผม หนึ่งรางวัลสำหรับทาง YouTube อีกหนึ่งรางวัลก็แจกทาง Twitter แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษเป็นนี่และรางวัลนี้นะครับก็ติดตามได้ทาง Twitter นั่นเองนะครับผมแต่วันนี้อัพบอกว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากมิซึมิมาฝากกันด้วย
ครับผมมิซึมิมีกิจกรรมแจกใหญ่ไบรสิวนะครับผมไบรสิว ง่ายๆครับผมซื้อมิซึมิที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ไปร่วมสนุกกันใน ไลน์ แอดของมิซึมินะฮะเพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้น ไอโฟน สิบสอง และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
ไปเซเว่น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 
ไปเซเว่นไปเลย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 ไปนะไปเซเว่นได้เลยไปเซเว่นไปเซเว่น
สวัสดีเราเป็นทีมที่แพ้ก็ตามแต่ว่าพี่ก้าวน่ารักกับเรามากนะครับพี่ก้าวมาเล่นเป็นเพื่อนน้องอัพ
อยากเล่นแหละสนุกเขาเอาจริงๆสนุกเขา
แอบพร้อมนะครับ
หนึ่งสอง
สามไป ไปไปเลย
โอเค
เออหนึ่งสอง
สามไป ไปก่อนออกไป
เป็นไงอัพโอเคมานี้
เจ็บตูด
เอาพวกเรากลับ
ถามความรู้สึกหน่อยถามความรู้สึกหน่อย
ฉันปรบมือแรงๆให้กับคุณ
สนุกมาก
คือคุณอัพมีสปิริตมากตอนขึ้นไปเอาจริงๆตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
กลัวมันรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเองอะแต่ความจริงมันปลอดภัยนะความจริงปลอดภัยมากนะที่นี่
ปลอดภัยดีผมเห็นหามเด็กออก
แต่วันนี้ก็ถือว่าสปิริตสุดยอดมากเนาะยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับนับสิบจะจูบนะครับ
ขอบคุณจริงๆเราสนุกมากเลยวันนี้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับและนอกจากนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Harborland ที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราเข้ามาร่วมสนุกแล้วก็มาเล่นกันในนี้
ไปอยู่ไหนวะ
ได้ผ่านมาตรการต่างๆของทาง Harborland หมดเรียบร้อยแล้ววัดอุณหภูมิต่างๆ
ล้างมือจนมือเหนียวไปหมดแล้วค่ะ
และนอกจากนั้นต้องขอบคุณมิซึมิด้วยนะคะขอบคุณนะครับแล้ววันนี้เราสองคนไปก่อนนะครับทั้งสี่คนสิไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ลืมเราแล้วลืม
กด subscribe นางแมวป่า Channel นะครับทั้งทาง YouTube ทาง Facebook รวมถึงร่วมสนุกทาง Twitter ได้นะครับผมไปแล้ว
ก่อนจากกันวันนี้เราจะนับหนึ่งให้ถึงสิบเขาจะได้จบค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คนนับเลย
โอเคไปดูซีรีส์แล้วกันวันนี้เราไปก่อนสวัสดี
ครับฝากด้วยนะครับ
ไปพี่ก้าวไปพี่ก้าวก่อน
พี่ก้าวก่อนเร็วๆไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไหมครับ
ไปแล้วนะหนึ่งสองสามไป ไม่ได้ ไม่ได้ อย่างเงี้ยเหรอ ไปเลยเธอบอกเธอจะขึ้นไง ไม่ได้